วัดดีคำนี้อยู่กับช่องหายทีวี Production นะเดี๋ยวหูซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในเกมแท็บเก็บปัญญาอ่อนที่หนังชอบเล่นกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวหู ซึ่งวันนี้ลูกก็มาเล่นพวกทหารหัวแมวน้ำซึ่งเผ่าอะไรที่มันต้องสู้นั่นก็คือโกเรมเจเกอร์เฮ้ย นั่นมันเจเจเลยเหรอเอเลนเจเกอร์เออ ได้แหละเนาะเดี๋ยวอยู่ทหารก่อน shotgun ปืนพก เอ็ม พี สี่สิบ เอ็ม พี สี่สิบ มี อาร์ พี จี เออจัดการมันหันนักป้อมหันนักป้อมหันนักปิ้งหันนักบ้างหันนักบึ้ง อย่าจัดการมันหันนักป้อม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 หันทางปิ้งหันทางปิ้ง หันทางปังหันนักปังหันนักปิ้งหันนักปึ้งเอออะไรของทางเยอะๆเนี่ยดูปืนทหารนกรดิ ยิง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  ยิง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  อะไรหรอ เขาไม่ได้วิ่ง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 หัวตอนนี้ขึ้นทางการระเบิดเลย แต่นี่คือยิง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  จัดการมันนักโป เออกันนี้ไม่พูดเยอะเจ็บคอแฮม ดูปืนยาวซะก่อน โคตรจะสงสารคนเข็น รถบุญใหญ่สมุไร ยุคกลางนี่หวะ แต่สงสารคนบังคับว่ะดูดิอ่ะช่วยใจด้วยโอ้หมูดาถลายพื้น โอ๊ยโอ๊ยทหารเป็นฝ่ายชนะครับท่านผู้ชม นี่มืออะไรวะเนี่ย assault rifle มัวแหละ อืม ต่อไปมันต้องเจอพวก hoplite อะไรก็ไม่เรียกว่า hoplite เนี่ยนะก็เรียกว่า ว่า ว่าสปาร์ตันปลอมที่นี่คือสปาร์ตันปลอม hoplite อย่าจัดการมัน เฮ้ยแป๊บเดียวตายเลยเหรอ hoplite ทำไมไวจัง ต่อไปมันต้องจัดการตัวเด็ดเลยนะ ตัวเด็ดอะไรเหรอนักรบเฟรม warrior เซม เฟรม warrior ดิเออถ้าเป็นฝรั่งมันต้องออกเสียงผิดด้าน warrior แซม แซมแซม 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 โอ้ โอ้ ลุมขยี้ Warrior แซมนักรบแซม อ่าช่วยด้วยเว้ยนี่จัดการหุ้ยพวกเรามันมาแล้ว กระเป๋าอันนี้มันเป็นกระเป๋าที่ถังใส่ให้ไอคลิปแท็บ ยาอ่อนอมองอัดของอาถังดีกว่า เออเอาไปคลิปอมองอัดแท็บเก็บปัญญาอ่อนกระเป๋าเดียวกันเลยนะครับแต่แค่สีต่างกันเท่านั้นเองย่อยิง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  ยิง นี่ทำไมพี่ถือธงนี้หรอครับโอ้เพราะฉันขี้เกียจยิงไงเดี๋ยวเปลืองไม้กระสุน เอาไปยิงคนยังกันดีกว่าอีกเฮ้ย แล้วก็ถือธงทำไม อืมก็ฉัน แค่ถือเชียร์เฉยๆทุยอะไรของนางถังวะเนี่ยอย่ายิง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  เอ็นเก้าสี่ปืนยิงยุง ถ้าทุกคนถามว่าทำไมนักรบแซมหรือ Warrior แซมมาตายตัวทีก็เพราะว่าไอ้ฐานะแซมปัดวิวกระสุนให้มัน เออนะครับเนี่ยเห็นไหมปัดเลย ย่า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 ระเบิดระเบิด ว้าวควันเต็มหน้า ตอนแรกนึกว่าคมขึ้นคมมีขวัญนึกว่าคมกำพังเลยที่ไหนได้คมวิสาดีเอง เออคมวิชาเลยเหรอเออวิชาพลังหอยแถบเก็บปัญญาอ่อนไงเออ นี่ โอ้โหนี่ปืนใหญ่แอสเซดอนหรือเปล่าเนี่ยเออเออทางหลังเรียกชื่อถูกชื่อผิดปะเนี่ย เอ้ายิงผู้ใดเองหรือว่ามันยิงกันเองเออ ก็คล้ายๆกันนั่นแหละขอยิงเพื่อนหน่อยบาง บาง ไม่ยิงว่ะเอ้ยยิงแล้ว โหปิวมันน่าเลย เฮ้ยเออเรามาโดนยิงเพื่อนด้วย เฮ้ยอุ้ยมาโดอุ้ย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 จะมึด เฮ้ยตอนนี้ฉันเดินได้แล้วเพราะฉันไม่ใช่แถบกับปัญญาอ่อน เออย่อย่อ แต่ว่านักรบแซม Warrior แซมมันอยู่ตรงนั้นเย้ ว้ายบิวเลย เย้ ปืนยิงยุงกับเอออะไรนะ เอ็ม หกสิบ อ่ะเออ เอ็ม หกสิบ ผมคือทหารที่ร้อนที่สุดในโลกโอ้ย โอ้โหโอ้โห เปิดเสียงดังกันไปลดเสียงก่อน นักรบแซมหายไปไหนแล้วล่ะอ๋ออยู่นี่ยอมยอมมาแล้ว ยอยอทีบยอโดโดโด ผมคือปืนยิงยุงที่ร้อนที่สุดในโลกโอ้ย ยอดว่ะนี่หลบได้โยจะไม่ไอ้ไม่ก็หนี ผมก็ยิงด้วยยอม หลังเล่นมันยิงยุงดีกว่า เฮ้ย ว่าก็ก็ก็มายิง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 ยุง ไม่ยิงยุงแต่ยิงแมลงวัน มุกอะไรของถังวะเนี่ย เออ ที่จริงไม่ไม่ควรเล่นนะเพราะมุกมันแพงเออ อะไรของเราถังวะเนี่ย มันไม่ใช่มุกที่เป็นเหาอย่างนี้มุกอะไรเอออะไรของเราถังวะเนี่ยเราพูดอะไรที่มันก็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 จริงๆเลย โอ้โอ้ย หลังว่าเอาเป็นนรกศาสนาแล้วกันเพราะว่ามันน่าก็ยาวเกินไปตอนนี้แหละ เออเจ็ดนาทีแล้วด้วยเพิ่งจะได้สองตาเองไอ้ ทำไมไม่ต้องเจอ กองทัพ รวมกำลังตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานเดี๋ยวเราก็ทำตามสัญญาในอนาคต อย่า จัดการมันหันนังโปนหันนังโปนหาปิ้งหันนังปังหันนังปึงอะไรหันนังโปนหันนังปอนหันนังปิ้งหันนังปังดูคลิปเลยไอ้คลิปพูดอะไรเนี่ยเบื่อหันนังโปนหันนังโปนหันนังปึงก็หันนังโปนหันนังปอนก็หันนังปอนหันนังปิ้งก็หันนังปิ้งหันนังปังก็หันนังปังหันนังปึงก็หันนังปึงเออทำไมต้องพูดทุกอันให้มัน ไอ้นั้นด้วย พูดอันเดียวไม่ได้ได้ไงเออบ๊ายบายจบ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 บ๊ายบาย